สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะแม่เจี๊ยบมาชวนทำ เหรียญโปรยทานนะคะ เป็นดอกนี้เลยนะคะ ดอกคอเดียนะคะ แบบนี้ถ้าหากว่าไม่ใส่เหรียญเข้าไปนะคะ ก็ดัดแปลงเป็นโบติดของขวัญก็ได้นะคะ แบบนี้นะคะ สวยงามแบบนี้นะคะ แล้วก็ทำง่ายด้วยนะคะ เรามาดูอุปกรณ์ในการทำกันนะคะ ก็จะมีกรรไกรนะคะ2ขนาดนะคะ เล็กกับใหญ่ แล้วก็ริบบิ้นนะคะ วันนี้แม่เจี๊ยบใช้ริบบิ้นเป็นลายสตรอเบอรี่นะคะ เบอร์2นะคะ แล้วก็ เหรียญบาทนะคะ ขั้นตอนในการทำนะคะ ก็ตัดริบบิ้นนะคะ ให้มีความยาว 30 เซนติเมตรนะคะ ทั้งหมด 4 เส้นนะคะ แล้วก็เอามารวมกันแบบนี้นะคะ ตัดปลายนะคะ ให้มีความแหลมแบบนี้ ทั้งสองด้านนะคะ แล้วก็ พับครึ่ง พับครึ่งแล้วกด บีบให้เป็นรอยพับนะคะ กดบีบให้เป็นรอยพับ แล้วก็แยกริบบิ้นออกมานะคะ เส้นที่1เส้นที่2ก็คล้องเข้าไปในเส้นที่1เส้นที่3ก็ คล้องไปที่เส้นที่2เส้นที่4ก็สอดเข้าไปในเส้นที่1แล้วก็ปลายของเส้นที่3สอดเข้ามา ในเส้นที่4นะคะ แล้วก็ ดึงให้กระชับ แบบนี้นะคะ ต่อไปนะคะก็ห่อเหรียญกัน พับริบบิ้นลงมา ทางด้านขวาก็พับไปทางซ้าย ด้านล่างก็พับขึ้นไปด้านบนนะคะ ด้านซ้ายก็สอดเข้าไปในช่องที่1ทางด้านขวา ดึงให้กระชับ ก็จะได้แบบนี้นะคะ ต่อไปนะคะ พลิกกลับ อีกด้านหนึ่ง สอดริบบิ้นให้กระชับอีกครั้งหนึ่งนะคะ ริบบิ้นทางด้านบนก็สอดลงมาด้านล่าง ขวาก็สอดไปซ้าย ล่างก็สอดขึ้นด้านบน ด้านซ้ายก็สอดไปทางขวา ดึงให้กระชับอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็จะได้แบบนี้ พลิกกลับด้าน สอดริบบิ้นเส้นด้านบนลงมาด้านล่าง แบบนี้นะคะ ด้านขวาก็สอดไป ทางซ้าย ด้านล่างก็สอดขึ้นไปด้านบน ด้านซ้ายก็สอดไป ทางขวา เราดึงให้เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ดึงให้เท่าๆกัน นี่นะคะ ก็จะได้แบบนี้ ต่อไปเราก็จะเอาเส้นนี้นะคะ เส้นที่เราสอดไปครั้งที่แล้วนะคะ เส้นนี้ โค้งเข้ามา แล้วก็เอาปลายสอดเข้าไป แล้วก็ดึงริบบิ้นจะมาโผล่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ ดึง ให้อยู่ลักษณะแบบนี้ ต่อไป ก็ตัดริบบิ้นส่วนนี้ออกนะคะ ทำเหมือนกันนะคะ ทั้ง4ด้านนะคะ โค้งริบบิ้นมานะคะ สอดเข้าไป เส้นสุดท้ายนะคะ ริบบิ้นก็จะมาโผล่ตรงนี้นะคะ เมื่อเราสอดเข้าไป เมื่อได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะสอดเก็บ ริบบิ้นส่วนที่เหลือนะคะ พลิกกลับนะคะ แล้วก็เราก็จะสอด เข้าไป สอดเข้าไป มันจะมีริบบิ้น2เส้นนะคะ เราก็สอดเข้าไป เส้นด้านบน นี่นะคะ เส้นต่อไปก็เหมือนสอดเก็บ แบบนี้ นี่นะคะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ แล้วก็ตัดปลายนะคะ นี่นะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะสำหรับการรับชมคลิปนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้แม่เจี๊ยบด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ